โอ้ เพิ่นเอาดนตรีใส่บ่ เพิ่นเปิดไว้ เพิ่นเอาดนตรีใส่ เพิ่นเฮ็ดภารกิจ <laughs> แซ่บ เขาว่าจะแซ่บค่ะคุณเหมียว จ้า ชาร์จตลอด บ่ได้ถอดจักเทื่อแบต อันเครื่องอัน FC หั้นนะ ถือไปนำ บางอย่างนี่ถือไปร้านค้า ย้านคนโทรเข้ามันมีซิม ก็เลยถือไปนำ แบตมันเสื่อมว่าจั่งใดระเบิดไว เปลี่ยนแบตยังบ่ทันถึงเดือน 2 เดือนเลย จักโมงแล้วนี่ คุณเหมียวขึ้น 10 โมงครึ่ง คำเก่าแม่นบ่ ใกล้แล้วเนาะ ภาษาหยาก็ครบ 15 นาทีสิลง ได้ 13 นาที น่าจะลงคุณเหมียวต้องเตรียมตัวนะ ก็สิลงคลิปนำ อีก 2 นาทีเด้อคุณเหมียว ญาติก็จะลงเด้อ กับผู้ใดเนาะนี่ เลข 2 คงจะไปกันหมดแล้วแหละ ไม่มีคนมาแอบแล้ว ขอบคุณ 13 เลิฟ 2 ล้านดวงตา ย่าจะลงแล้วเด้อคุณเหมียว ขอบคุณคุณเหมียว ขอบคุณ FC คุณเหมียว ขอบคุณคุณดีเสมอ ขอบคุณน้องแบงค์ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กล่าวมานะก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ย่าก็จำไม่ได้แล้ว รูดลงมาก็ไม่เห็นแล้ว มันไปไหนไม่รู้ เห็นแค่นี้ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ย่าไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ